สวัสดีครับกับพวกผม petzersonic นะครับเรากลับมาอยู่ในเกม Rimworld ต่อนะครับจาก part ที่แล้วเลยที่เราเนี่ย โดนบุกโจมตีอย่างหนักหน่วงตอนนี้เราก็ กำลังรอนะครับแต่ผมกำลังวางแผนด้วยว่าจะเอายังไงดีกับไอ้ตรงเนี้ย เนี่ยกับอันเนี้ย เพราะว่าป้อมปืนเนี่ยมันโหดมากนะครับ แล้วก็มันมีพร้อมทุกอย่างมีทั้งเนี่ยเขามีตัวรีกระสุนแล้วก็มีทั้ง shield เนี่ยเราไม่สามารถเข้าไปได้เลยนะครับแต่ว่าประเด็นคือมันสามารถยิงออกมาได้ไงมันจะสามารถยิงออกมาได้แต่เรายิงเข้าไปไม่ได้นะครับแล้วก็จะมีตั้งสองตัว อันนี้เป็นป้อม Charger อันนี้เป็นป้อมปืนไฟนะครับ แล้วก็จะมีตัวไหนนะ มี Pikeman อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวเนี้ย Carpenter เนี่ย ไอตัวนี้ก็มันน่าจะไว้ใช้ทำลายข้าวของนะ เหมือนกับว่ามันไม่ได้มี damage อะไรมากเท่าไหร่ แต่จะมี ความถึกแล้วก็ใช้ในการทำลายข้าวของเรานะครับ หลักๆเลยเราก็ต้องรอกองคาราวานเรากลับมานะครับ เนี่ยกองคาราวานเนี้ย ป้อมนี้มันยิง ยิงถึงอยู่นะแต่มันไม่เห็นยิงมาตรงนี้นะ ผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม เดี๋ยวรอดูนะครับ ระบบเกมผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่ดูแล้วไม่เข้าใจ ผมเข้าใจอยู่เพราะว่าผมเล่นมาหลาย part แล้วไง ผมก็เลยไม่ได้พูดถึงระบบเบื้องต้นอะไรประมาณนี้นะต้องขออภัยด้วย หลักๆก็คือ พวกเขาก็จะเป็นเหมือน เอ ไอ นะครับ เราแค่คอยตั้งค่าประมาณคอยเซตว่าให้พวกเขาทำอะไรเขามี schedule ของเขานะครับ ก็คือตารางทำงานของเขา และจัดความสำคัญให้เขาได้ให้เขาทำอะไรประมาณนี้ เขาก็จะทำของเขาไปในแต่ละวันนะครับ เป็น กิจวัตรประจำวันของเขาไป ความตามความถนัดครับ แต่หลักๆก็คือผมไม่ได้ให้พวกเขาทำงานอะไรมาก นอกจากการ research ซะส่วนใหญ่ เป็นการวิจัยนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อก ขั้นต่อๆไป ส่วนงานที่เป็นงานก่อสร้างงานทำความสะอาดหรืองานปลูกผักเนี้ย ผมจะให้เป็นหุ่นยนต์ทำทั้งหมด จะให้เป็นตัว robot ทำนะครับ เพราะว่ามัน มันไม่มีค่าความแบบความเหนื่อยล้าอะไรเงี้ย มันจะมีแค่ใช้พลังงานนะครับ เดี๋ยวนะป้อมปืนมันยิงมาใช่ไหม ผมเห็นแวบ Charge Rifle มันยิงอยู่นะครับ อันเนี้ย มันยิงได้ น่าจะยิงมาป้อมไอตัว robot ผมแน่เลยนะ ส่วนอันเนี้ยมันยิง มันไม่ยอมยิงนะผมไม่แน่ใจว่าทำไม น่าจะไม่ชัวร์หรือเปล่า หรือว่ายิงทะลุออกไม่ได้ ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าทำไม แต่เราก็ยังเข้าไปไม่ได้เหมือนกัน ในขณะที่เขายิงเข้าไปไม่ได้เราก็ยิงไปไม่ได้เหมือนกันนะครับ ผมต้องทำการ trade หลักคือผมต้องหาของเพิ่มมาแหละ because of enemy อ่า item บางอย่างไม่สามารถ trade ได้นะครับ เนื่องจากว่าเรามีศัตรูอยู่ ใช่ใช่ใช่เรามีศัตรูอยู่ ต้องการอาวุธบางอย่าง ต้องใช้เหมือนกับพวกไอ้ไปไหนนะ มันชอบ ไปทำอย่างอื่นก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมันให้ลำดับความสำคัญไม่ถูกนะครับ มันไป เดินอ้อมทำไม นะที่มันก็อยู่แค่นี้เนี่ย เดินอ้อมทำไม เอเทรดมา โอ้ combat supply เพียบเลย ดูครับดูครับ ผมต้องการอุปกรณ์ที่เป็น เกี่ยวกับ ตัวไหน อันนี้ไม่ อันนี้ประมาณนี้ครับ คล้ายๆประมาณนี้ แต่มันเป็นพวก ยิง อ่าเลเซอร์จากฟ้าอะไรประมาณนี้ แต่อันนี้มันใช้ไม่ได้ ผมไม่แน่ใจเราใช้กระสุนแปดแปดป่ะ แต่อันนี้คือใช้กระสุน ไอกระสุนปืนอันนั้นนะครับ เราน่าจะใช้กระสุนไหนนะ น่าจะใช้กระสุนนี้นะหกสิบนะ ผมจำไม่ผิด เอามาก่อนก็ดีนะ เอามายิงอ่ะ เอา อี เอ็ม พี มาหน่อยดิ ผมอยากรู้ อี เอ็ม พี สักร้อยนัด แล้วก็อันนี้สัก ยี่สิบ สามสิบนัด ร้อยไปเลย หมื่นเดียวเอง ดูว่ามันใช้กับ mortar เราได้ไหม mortar เราใช้กระสุนเท่าไหร่ แปดสิบแปดนะ แปดสิบเอ็ดผมว่าแล้ว หยิบมาผิด แล้ว mortar อะไรใช้กระสุนอันนั้นอะผมหาก่อนนะครับ มันมี mortar ที่ใช้กระสุนเล็กด้วยเหรอ อยู่ไหน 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 Security อันนี้ mortar แปดสิบเอ็ด mortar เก้าสิบ แบบพกพาแน่เลยผมว่า มันต้องเป็น mortar แบบพกพาแน่เลย ที่มันใช้กระสุน ไอ้หกสิบเนี่ย ผมหาก่อนนะครับ ปืนเนี่ย หกสิบ มันใช้กับปืนอะไร นี่ไง Explorer Bolt Project อ๋อ ปืนนี้ ปืนยิงระเบิด เราไม่มีแน่เลย นั่นแหละครับประเด็น เราไม่มีปืนยิงระเบิดอะ Nano Swarm Design Fire Form Mortar Swarmer หรือ Swarm Compact ไม่ใช่น้อย On Impact เฮ้ย นี่ไง อันเนี้ย เออ เอามาดิ Nano Swarm เนี่ย เอามาสัก สามสิบ อันดิ มาลองดูนะครับ อันนี้เอามาเลย ลูก ลูกระเบิด เอามาสักร้อยหนึ่ง แล้วก็ขายอื่นไปครับ เราขายอะไรได้ก็ขายทิ้งคืนไป เราได้กระสุน Nano Swarm มาแล้ว ไอ้ส่งมาแล้ว Nano Swarm ผมลองเปลี่ยนดู Nano Swarm ไป Top Force Hold Fire โอเค ให้มันทำอะไรก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยรอพวก นี่มันยิงอยู่เห็นไหม Nano Swarm มันจะทำกับไอ้พวกใน Machinoid เนี่ย มันเป็นหุ่นยนต์นะ น่าจะต่อต้านได้ โอ้ ถ้ามันยิงโดนเนี่ย เจ๊งเลยเนี่ย เอาปืนมา ปืนมา ปืนเขาดีครับ เอ็ม สี่ Pulse Rifle เนี่ย อย่าให้โหลดกระสุนเสร็จนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเจอกัน อ๋อ นี่มี Android มาโหลด เอ๊ะ โหลดให้นะครับ ไม่ใช่ Android เป็นไอ้นี่ robot ให้เขาโหลดไป เดี๋ยวป้อมปืนเนี่ยเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวก่อน มันจะยิงให้โดนหุ่นยนต์ผมไม่ได้เลยใช่ไหม ถ้ายิงโดนก็พังเลยนะครับ ไม่เป็นไร ผมผมพอเข้าใจ มันพังเลยอะทีเดียว มาบ อืม สร้างสร้างสร้างโครงสร้างไปก่อน เสียหายหลายแสนครับตอนนี้ จากสิ่งที่เราโดนบุกไป แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนิดนึง เฮ้ยใครมาใครมาใครมา มาทำอะไรมาทำอะไร ผมมันจะมาพังไอ้นี่นะครับ เดี๋ยวผมหาตัวไปยิงก่อน อ่าเอา แมนมา แมนกับ หมาด่วนๆเลย มันจะมาทำลาย แต่นี่มันโดนเพื่อนมายิงอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย ผมเห็นเนี่ย มาแล้วผมมาแล้วพวกผมมาแล้วล่าสุด ผมจะป้อมปืนมันจะยิงแล้วครับ Android ผมต้องเละแน่เลย เดี๋ยวเดี๋ยว มานี่เลยมานี่เลย Android อ้อมมานี่ มันยิงไม่เข้าลูกมันยิงไม่เข้าลูกใจเย็นลูกมันยิงไม่เข้า บอกว่ามันยิงไม่เข้า เอาสัตว์เอาสัตว์เลี้ยงเราไว้สัตว์เลี้ยงเราไว้ เราเข้าระยะประชิด เข้าระยะประชิดได้ไหม เราเข้าระยะประชิดเลยครับ ทำลายทำลายทำลายด้วยมือทุบ ทุบด้วยมือทุบให้พังอุ้ยแอนดรอยพัง ทุบด้วยมือทุบด้วยมือทุบด้วยมือ ทุบมันทุบมันทุบมัน และแอนดรอยเราพังเราสร้างแอนดรอยใหม่ได้ ทุบด้วยมือเร็วกว่าครับ อุ้ยอะไรอ่ะ อ๋อไอ้ไอ้นี่ระเบิด ทุบป้อมปืนด้วยมือเร็วกว่า พังให้หมด แอนดรอยพังไว้แล้วครับสร้างใหม่ได้ ทุบมันทุบมันด้วยมือเลยแหละ ถือว่าคุ้มค่าถือว่าคุ้มค่า ตายเพียบ เฮ้ยแต่ละตัวที่ตายตายเนี่ย ไอ้นี่มันยิงใช่ไหมเนี่ยใครเขายิงวะน่ะ หรือว่าอะไรระเบิดอ๋อในกระสุนกระสุนนี่มันระเบิดอะไร แถวบ้านเรียกว่าถึงกับบ้านพังครับบอกให้ ถ้าระเบิดขนาดนี้ ผมก็จะทำลายป้อมนี้ให้หมด ไอ้ป้อมชิวเนี่ย ตัวดี ยิงได้ไหม เออยิงได้แล้วยิงได้แล้ว เฮ้ยใครยิงมา จะพังแล้วจะพังแล้วอีกนิดนึง โอเคพังแล้วพังแล้ว โอเคอยู่หมดยัง หมดแล้วโอเคได้ ว่าแต่มันยิงมาจากไหนวะไอ้ปืนไฟเมื่อกี้ ไม่รู้ครับไม่เป็นไรแต่ตอนนี้เราปลอดภัยแล้ว เข้าบ้านให้หมดเข้าบ้านให้หมดเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะความเสียหายเราก็สูญเสียไปทั้งหมด Android ไปทั้งหมดสี่ตัว ถามว่าคุ้มค่าไหมผมถือว่าคุ้มนะ ถ้าเทียบกับ การที่เราต้อง ไอ้นี่ ไอ้ตัวนี้ตายไปยัง ตัวใหญ่ๆหอเทตายแล้ว โอเคครับคุ้มค่าครับเราเคลียร์เรียบร้อย อืมเหนื่อยหน่อยครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเราเคลียร์เรียบร้อยแล้ว สร้างกำแพงคืน มันน่าจะเป็นเพราะไอ้ quest ที่เราต้องปกป้องไอ้พวกนั้นแหละมันก็เลยมีมานะครับ มันไปขโมยกระสุนแล้วมาเหรอ ไม่ใช่ ในเวลา เก็บกวาดให้หมด เก็บกวาดให้หมด ไอ้พวกนี้เราทำอะไรไม่ได้นะครับน่าจะน่าจะต้องทำลายอย่างเดียว ทำลายได้ไหม ทำลายยังไงนะทีเดียวทีนี้ อาจจะต้องเอาตัวพวกนี้มาทำลายค้อนเนี่ยมาทำลายให้มันพัง ตายไปเยอะเลยอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสร้างใหม่ได้ครับ เขาจะเป็นแค่ Android แต่คนที่ตายไปเนี่ยสามสี่คนเนี่ยโอ้โหหนักเลย ถือว่าโอเคนะครับพลังงานหลักๆของเราก็ยังไม่โดนทำลายไป อย่างดีที่เราสร้างตรงนี้ไว้ข้างในบ้านสร้างเสร็จแล้วเห็นไหมรีรีกันมาแล้วป้อมปงป้อมปืนเรา ทุกอย่างเริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วครับ อ้าวยังไม่ตายยังไม่ตาย finish มาก่อนเลยไอเวนเนี่ยตัวดี ไอ้นี้ด้วย โอ้เราหุ่นยนต์เราไปหลายตัวเลย เดี๋ยวผมจะเลื้อยพวกนี้ออกให้หมดก่อน แมนยังไม่โอเค แต่คอร์ส โอ้ผมจะรื้อบ้านพวกนี้ออกนะครับ อ่าทำลายทำลายทิ้งไปเลยครับ มันไปนอนในนี้เฉยเลยทำไมไม่นอนในเตียง เตียงเยอะแยะไม่ไปนอนครับ ดูดิอันโนหมดเลย เดี๋ยวให้มันทำลายทิ้งก่อน ปล่อยหุ่นยนต์เห็นไหมหุ่นยนต์ในก่อสร้างก็สร้างไปเราก็ไม่ต้องสนใจอะไรนะทำไมตรงนี้มันขึ้นอะไรอ๋อนี่เขายังไม่ตายเหรอ เฮ้ยเอาไว้ดี มีคนอยู่ตรงนี้เหรอ มีหุ่นยนต์อะไรพังไหม ดูนะครับ อันนี้หุ่นยนต์ก็บาดเจ็บนิดหน่อยแต่ยังใช้ได้โอเค เออทำงานทั้งบ้าน จัดการ เอ้เสือที่ทำอะไรอ่ะ เอามันจะมาล่าไก่เราครับ ไก่หุ่นยนต์ ไอ้นี่นี่ ไอ้นี่นี่ ต้องโดน ต้องโดน ป้อมปืน เรียบร้อยครับติดกับดักเราตาย โอ้โห นักโทษเรากำลังเป็นบ้าคลั่ง นักโทษกำลังบ้าคลั่ง โอ้โห ข้างนอกไม่พอต้องมาเจอศึกในบ้านอย่างเงี้ย ปล่อยให้มันทะเลาะไปครับ ไม่เป็นไร เราก็ยังแต่งตั้ง คิงไม่ได้อยู่ดี ตอนนี้ ผมไม่แน่ใจว่าต่อยระยะประชิดเนี่ย มันจะ มันจะแบบไม่ดีหรือเปล่านะ กลัวมันระเบิด ก็เลยสั่งให้เขาใช้ปืนยิง ไม่นานครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็พัง เจ็ดสิบเจ็ด ห้าสิบเก้า สี่สิบเอ็ด ต่อไปผมต้องสั่งคำสั่งให้สร้างแล้ว ต้องเป็นหุ่นยนต์ tier สาม ไม่พอ ได้แค่ tier สองนะครับ เพราะว่าเรามี Advanced Component ไม่พอ ต้องสร้างมัฟเพิ่มด้วย มัฟสองสามตัวนะครับ สามตัว แล้วก็เอา tier สองมา โอ้เยอะเกิน tier สองมาสัก สิบตัวเลยครับ ผมจะสร้างกองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุด เอามาใช้ในการป้องกันฐาน ไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีก ไม่ได้ มันจะมาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ไม่ได้แล้ว ผมรับไม่ไหวแล้ว ผมเจ็บ โอ้แล้วทำอะไรอย่างนานอะใช้นี้ดิ อ่า เนี่ยใช้นี้เห็นไหมต่อยยี่สิบสอง ใช้เมื่อกี้ต่อยนานมากกว่าจะพัง โอ้เดี๋ยวนะต่อยเนียนก่อนก็ได้มั้ง มีอะไรให้ต่อยไหม อันเนี้ย มันไฮเทคมากนะครับ มันไม่ต้องมีพลังงาน แต่มันสามารถมี shield ใช้อ่ะ ในขณะที่ผมมันต้องแบบต้องใช้พลังงานอยู่อ่ะ เออ เห็นไหม เราต้องใช้พลังงานในการทำทุกอย่างนะครับ แต่ว่าพวกที่มันมาบุกเราเนี่ย คือมันไม่ต้องใช้พลังงานอ่ะ ถือว่าใช้ได้เลย แล้วเราก็เรียกคนมาช่วยไปหมดแล้วด้วย ความสัมพันธ์เราก็แย่เลยตอนนี้ เดี๋ยวเราค่อยโอนของไปเขาครับ ไม่เป็นไร อุ้ย บาดเจ็บ เร็วๆบาดเจ็บ รักษามันก่อนได้ไหม มันเดินไปไหนอะ เดินอ้อมไปไกลจัง ช่วยทุบครับช่วยทุบ ทุบคนเดียวนานกว่าจะเสร็จ ต้องสักสองสามคน แล้วลิชอยู่ไหนลิชกำลังมา โอเค เก็บไปให้หมด เอาไปแปรรูปให้หมดครับ มันแปรรูปได้ ในพวกหุ่นยนต์เนี่ย เห็นไหมเอาไปแปรรูปแล้ว ถ้าเป็นศพของคนหรือว่าศพของพวกเรา มันก็จะเอาไปเผา แต่ถ้าเป็น machinoid มันก็จะเอาไปแปรรูปนะครับ เราก็จะได้ทรัพยากรมาเป็นแบบพลาสติก หรือว่า component อย่างเงี้ย เราก็จะได้มา ถือว่าเห็นไหม พลาสติกผมมีเป็นหมื่นแล้วตอนเนี้ย เพราะว่าไอ้พวกนี้มันมันระบุเนี่ย เวลาเราแปรรูปได้เยอะนะครับ อุ้ย อะไรอะ เป็นอะไร เป็นอะไร อ๋อ แก๊สพิษใช่ไหม น่าเป็นแก๊สพิษนะ ผมว่า แต่ว่าไม่น่าจะมีผลกับหุ่นยนต์ เห็นไหมครับ ดีนะที่เราเอา Android มาทุบ ถ้าเราเอาคนมาทุบเนี่ยเรียบร้อยติดพิษอีก ถูกไปหมด ไล่เคลียร์ไล่เคลียร์ กด shift ครับกด shift แล้วคลิกเนี่ยให้มันเคลียร์งานให้เรา เหลืออะไรอีกว่าเอาข้างบนนี้โอเคเคลียร์หมด หมดยัง เดี๋ยวมันมีพร้อมเลยโหลดกระสุนได้เอ้โอ้โหโคตรโหโคตรโกงเลยพวกนี้ โอเคไปกลับ เราก็ทำการ เก็บเกี่ยวของทั้งหมดตรงนี้ไป ไป นี่ต่อยกันไม่ตายกันนะ เดี๋ยวให้คอสมาจัดการคอสไปดิโล ลากมาลากมา เดี๋ยวคอสไปจัดการก่อนเมื่อกี้นี้มันคุยเอ้ต่อยกันนานแล้ว อุ้ยนอนไปแล้วครับเรียบร้อย ต้องรักษามันก่อน เฮ้ยรักษารักษามันเป็นลมไปแล้วน่ะ เอ่อ ในนี้อุณหภูมิไม่ไม่ดีหรออุณหภูมิปกตินะครับเขาบอกว่า โดนัทอันเชฟเอ็นคอร์ด ก็ปกตินะ เดี๋ยวเขาน่าจะดูแลตัวเองครับ ปล่อยเขาไป มันไม่ได้เลือดไหลมันไม่ถึงกับตายนะครับแค่แบบบาดเจ็บไปเฉยอาจจะหิวตายแต่ประเด็นดูดิเพราะอาหารมันไม่มีแล้ว นั่นแหละครับที่แย่ แต่เราก็ดูแลไม่ได้นะเราก็มีอย่างอื่นที่ต้องทำปล่อยมันไป รอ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  research แล้วก็รอสร้างเออหุ่นยนต์พวกนี้เขายังไม่เผานะ มันต้องเอาเกียร์ออกอะ เพราะว่าถ้าเป็นหุ่นยนต์ตายอะ อ่าเกียร์ของมันอะมันจะไม่ถือว่าเป็นของคนตายนะครับอย่างอันเนี้ย มันจะมีตัวทีข้างหลังก็คือเป็นของคนตายเวลาโดนเอามาใส่เงี้ยมันก็จะขึ้นแบบสถานะติดลบ ทำให้มูดไม่โอเคแต่ถ้าเป็นของหุ่นยนต์อย่างเงี้ย มันจะมีตัวทีด้านหลังก็โอเคแกะออก แกะเสื้อผ้าออกมาครับเอาไว้ซ่อมได้ ส่วนคนแล้วก็ เผา เผาไปเลยครับ เผาไปเลยหุ่น Animal ไม่เอาอ่ะอันนี้ Human Alien ที่นว่าไม่มีตัวของนี่หรอ Android หรอ จริงๆผมก็อยากจะเผาเขาไปเลยนะพวกคนที่ตายไปแล้วเราเก็บเขาไว้ก็ผมว่าน่าจะชุบยากอะประเด็น ครับผมเล่นมายังไม่เจอเครื่องชุบเลย มันจะมีเครื่องชุบชีวิตนะครับ เราเผาไปเลยไม่เป็นไร ทำใจละ เดี๋ยวพวกเขาก็ตายนะครับ เดี๋ยวพวกเขาต้องลำบากกับเราอีกเลย อันนี้คืออะไรให้เรา safe house เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมจะทำ quest ไปไล่ตัวนี้ก่อนนะ โอดินฮันเนี่ย มันคือตัวอะไรนะโอดินฮัน ประเด็นคือปืนเราจะยิงเข้าหรือเปล่า อยู่ตรงนี้ด้วย นี่คือ safe house quest คือให้เราทำอะไรจะ hiding out เหมือนกับเราไปรับเขานะครับ ให้ไปรับเขา แล้วก็ไปส่งประมาณนี้มั้ยแล้วคุ้มกันเขาเนี่ยไหมอ่าโอเค น่าจะโดนจับไป แล้วต้องไปช่วยเขา quest ได้ยากไหม ไม่ได้ยากเท่าไหร่ อ้าวทำไมมันจับไม่ได้อะ Cannot fin outside arrow outside arrow อ๋อแป๊บนึงนะ ผมไม่ให้เขาทำงานนี่หว่าเออเห็นไหม มันก็เลยจับเข้าไปไม่ได้ เห็นไหม ไปรักษา taking a bed ไปป้อนอาหารมันเลยพอดลืมไปว่าเราจำกัดพื้นที่เขาแค่อยู่ข้างในนี้อย่างเดียว โอเค เดี๋ยวให้เราไปป้อนอาหารในตัวนี้ก็เสร็จ ถือว่าใช้ได้ ส่วน robot เราก็ตั้งค่าให้เขาออกได้หมดแล้ว สัตว์เลี้ยงให้มันอยู่ข้างในเนี่ยแหละ ไม่ต้องออกไป ตั้งค่าให้มันอยู่ข้างในนะครับ การตั้งค่าพื้นที่ให้มันเข้ามาอยู่ในนี้ได้ ส่วนไอ้พวกงานเนี่ยผมไม่ค่อยได้ตั้งหรอก ผมก็ตั้งให้มันเป็น auto หมดเลยครับ มันเหมือนกับว่าตัวไหนถนัดอะไรมันก็จะทำตรงนั้น เขาสร้างเสร็จแล้วตัวนึง โอเค ตัวใหม่ ใช้แบต โอเค ใช้แบตนะครับ ให้เขาใช้แบต ไหนเขาดู skill หน่อยซิ skill มี skill ยิงสี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ อย่าให้ต่ำกว่าสามไม่มันก็จะทำอะไรไม่ค่อยได้เลย ยิงไม่ค่อยแม่นนะประเด็น เราก็จะเอาไปบวกไม่ได้ไม่ค่อยได้นะครับ ต่อให้มีการฝึกก็ตาม เพราะผมแค่เห็นมันไม่ค่อยฝึกนะไอ้พวกเนี้ย มันไม่ค่อยจะฝึกกันเท่าไหร่ เซตหนึ่งให้หมด ผมจะเอาไอ้เซตระเบิดออกก่อน เพชรหนึ่งเพชรหนึ่ง เอา อี เอ็ม พี ออกไป โอเค เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว อันนี้มีอะไรบ้างนะกระสุน อืม มี nano swarm ตรงนี้ ยี่สิบหกนัด แล้วก็อย่างเดียวนะครับ ส่วนกระสุน ไอ้นั่น อยู่ไหนนะเอานี่เฮอยู่นี่ แปดแปด กระสุนระเบิดอยู่ตรงนี้ครับ ไม่เป็นไร ค่อยโหลดเอาสถานการณ์บ้านเมืองกลับมาเป็นปกติแล้วตอนนี้ ถือว่าโอเค ใช้ได้ นี่สร้างเสร็จอีกตัวแล้ว ใช้พลังงานไฟฟ้า ตั้งค่าครับ ตั้งค่า เซตเพชรหนึ่ง โอเค เฮ้ย เขาเอาไปเผาแล้วเรียบร้อย อะไรอะ quest ใหม่แน่เลยเนี่ย กระตุกอย่างนี้ต้องเป็น quest ใหม่ครับ เนี่ย quest ให้เราไปล่าเพียบเลย มาเร็วๆนะครับตอนนี้ ทัมโบ ไกลข้างโอดินใกล้กว่า แต่ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวขอเคลียร์บ้านก่อนครับ เราเพิ่งจะรอดพ้นจากพยานอันตรายเมื่อ part ที่แล้ว part นี้เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์บ้านก่อน แล้วเดี๋ยวเริ่มล่า part หน้าดีกว่า ยังรักษาตัวกันไม่โอเคนะครับ แต่รู้สึกว่าคอสกับแมนเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง เขาไม่เป็นไรเลย ก็โอเค แล้วใครเอาชุดเกราะโหดไปใส่ อ๋อตัวนี้ไง ชุดเกราะโหด ชุดเกราะใส่แล้วยิงไม่เข้า มันก็เลยไม่ตายนะครับไอ้สองตัวนี้ เนี่ยยิงไม่เข้า มาอีกแล้วมาอีกตัวแล้ว ปีเตอร์ ใช้ไฟฟ้าไปปีเตอร์ การกดให้เขาใช้ไฟฟ้านี่คือ ถ้าปกติเราไม่กด use battery เนี่ย เขาก็จะกินอาหารนะครับ ซึ่งมันจะเปลือง เปลืองทรัพยากรอาหารตรงนี้ เราให้เขากินไอ้นี่ไป ให้ใช้พลังงานแบตเตอรี่ไปนะครับ มันจะได้ไม่ต้องกินอาหารเรา เผื่อจะเก็บไว้ขาย ถามว่าได้ขายไหมผมไม่เคยได้ขายเลยนะ เก็บไว้เยอะๆไปงั้นแหละ เพราะมันก็ไม่มีอะไรให้ผมซื้อเลยประเด็น ผมอยากได้ของบางอย่างอะแต่แบบไม่มีขายให้ผมสักที ไหนคอสมานี่ เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเล่น มาก่อนมาก่อน ไม่ใครตาย นักโทษเราตายคนนึงครับ ไม่เป็นไรครับ อย่าเสียใจไป เราสามารถไปดูได้นะครับว่าเราปล่อยเขาได้หรือเปล่า ผมดูไปนะ อันนี้ถ้าเราปล่อยเขาเราก็ไม่ได้ relation อะไรเพิ่มนะครับ ราคานักโทษแพงเลยเนี่ย ตัวละพันกว่าบาท เราควรจะขายเขาเอ้ย skill shooting ตัวนี้สิบสองเลยนะ เราควรที่จะ reskill เขานะครับตัวนี้ อายุเท่าไหร่อ่ะ อายุสามหก ตัวนี้เป็น skill หมอ reskill มาได้ครับ เนี่ยดู skill ได้ skill หมอเยอะ เอามา ตัวนี้เป็น skill โจมตี โอ้มีปืนเนี่ย ใช้ปืนได้เยอะมาก skill ค่อนข้างดีนะ ตัวนี้เป็น skill mining หลักๆก็คือโจมตีระยะใกล้ ตัวนี้ไม่ค่อยโอเค ผมไม่ค่อยชอบ ผมจะเอาแค่สามตัว ดูนะว่าเราจะ tame เขาได้ไหม ตัวนี้ก็เยอะนะเนี่ย แล้วทำไม faction นี้มันมีแต่ตัวดีๆวะเนี่ย เรา rescue เข้ามาได้ครับ เราต้องเพิ่มจำนวนประชากร เพราะตอนนี้เรามีแต่ Android เต็มไปหมดเลย เราต้องเพิ่มประชากรที่เป็นคน เรามีทั้งหมดกี่คนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีคนทั้งหมดหกคนครับ และที่เหลือเป็น Android กับระบบป้องกันอัตโนมัติซะส่วนใหญ่ เดี๋ยวเวลามีปัญหาก็จะเป็นแบบเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าเรามีตัวให้ control น้อย เราก็ต้องป้องกันอยู่ในบ้านอย่างเดียว โอเค trade แล้วใช่ไหม ดูหน่อยที่มีอะไร มีอะไรขายบ้าง Hyperware Personal Core เฮ้ยเนี่ย Exoskeleton Frame เนี่ย อันนี้โคตรดีเลย เอาอันนี้มา ใส่กับใครใส่ดีกว่า ประเด็นคือใครจะใส่ เอามาก่อนก็ได้ครับสองอัน ส่วนละสองพันเอง Rocket Launcher อันนี้จะเป็นยิงเนี่ยไอ้ปืนยิงระเบิดเนี่ย จะดูนะมันใช้กระสุนอะไร ไม่บอกนะว่าใช้กระสุนอะไร เอออันนี้เมื่อกี้แป๊บแป๊บเห็นแป๊บใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่มีนะครับ ไม่ได้บอกเรา อาจจะต้องซื้อมาก่อน แต่ผมไม่อยากซื้อเลย ต้องซื้อเนี่ย automata ปืนคกขนาดเล็กนะ ต้อง research ก่อน ผมว่านะ ไม่เป็นไร เราค่อย research เราแค่นี้ครับ Exo Frame แล้วก็ อิน เนี่ย เคมีตัวสร้างน้ำมันเนี่ย โอเค ผมเอาแค่สองตัวนี้ แล้วขายอะไรได้คืนได้ไหม Mining Skill Berserk Pulse Flash Storm เรียนไม่ได้ครับ เรียนไปมันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันใช้ skill ไม่ได้อะตัวคอร์สอะติดตั้งทำการติดตั้งน้ำมันไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ก็ได้ครับ ไม่เป็นไร นี่มีปืนเหรอเนี่ย กระดาษปืนอยู่ไม่ใช่เหรอ ไหนตั้งค่าก่อน เราต้องมาตั้งค่านะครับ ให้มันใช้ปืนเป็นหลัก เวลาที่ทำการลบ ไหนปืนหมดเหรอ ไป ปีเตอร์ ปีเตอร์โดมินิก เพิ่มกองทัพ เพิ่มกองทัพ ผมต้องอัปเกรดให้เขาด้วย โอเค งั้นใน part นี้ผมขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับ ก็คือเรามาต่อจาก part ที่แล้วก็คือที่เราฟื้นฟู จากที่เราโดนบุกไป ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ part นี้มาอัปเดตให้ดูเฉย เดี๋ยวใน part หน้าผมก็จะเริ่มทำ quest ที่ให้ออกไปล่าแล้วนะครับ โอเค ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ